สวัสดีค่ะ วันนี้อบจ.ออนทัวร์นะคะ เราอยู่กันที่กลุ่มตัดเย็บผ้าและผลิตภัณฑ์จากผ้าบ้านหัวหาดตำบลคุ้งตะเภาอำเภอเมืองนี่เองค่ะ จะเป็นการตัดเย็บสเตย์หรือกางเกงออกกำลังกาย แล้วก็รวมไปถึงชุดนักเรียนโรงเรียนอนุบาลนะคะและที่จะมีขั้นตอนการทำอะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางลำไยเทียมทัศน์นะคะ เป็นประธานกลุ่มเย็บผ้าบ้านหัวหาดค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำกลุ่มเย็บผ้านะคะ ก็คือเมื่อก่อนนี้จะทำงานกันอยู่ที่กรุงเทพอะค่ะทีนี้ก็พอดีกลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็คิดหางานทำกันอยู่ คราวนี้ ก็มี ทางอบจค่ะมาประชุมสัญจรก็พูดขึ้นว่าใครมีความคิดดีๆ ที่จะทำก็ให้ ทำขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ โดยการรวมกลุ่มกันเงี้ยค่ะ ก็เลยชวนพวกพี่ๆที่กลับมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ชาวบ้านก็เลย ทำกันมาเรื่อยๆ ค่ะ ตอนนี้ที่กลุ่มนะคะ งานหลักๆก็คือการตัดเย็บกางเกงสเตย์ขาย อย่างกางเกงสเตย์เนี้ยค่ะ ผ้าเป็นซับของ ที่ใส่ซับเนี่ยมันผ้ามันจะไม่ร้อนไม่ร่นไม่พันนะคะ ของเรารับรองและเอวขอบยางของเราไม่ได้ใส่ยางนะคะ จะเป็นสเตย์ผ้าตัวผ้าเลยใส่เป็นขอบเอวจะไม่รัดเลย แล้วช่วงถ้าเปิดเทอมนะคะ เราก็จะรับเป็นพวกชุดเด็กอนุบาล พวกศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็เครื่องแบบนักเรียนก็มีพวกผ้าทอค่ะ แล้วก็ทางกลุ่มก็จะมีการตัดเย็บผ้าเด็กนะคะ จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นสายเดี่ยว เราเน้นที่ว่าเด็กใส่เล่นอยู่ที่บ้าน เป็นเนื้อผ้านุ่มๆ เป็นกางเกงสเตย์ที่ว่าตัดของคนโตแล้ว แล้วก็มาทำของไซส์เด็กเป็นซับได้ค่ะ คุณภาพของเรานะคะ จะเป็นผ้าอย่างดีค่ะ ใส่แล้วนิ่มซับเหงื่อใส่สบายไม่ร้อนค่ะ หน้าร้านอยู่ที่ บ้านหัวหาดนะคะ ถ้ามาทางแยกคุ้งตะเภาก็ จะมาถึงวัดป่าสักเลไลเลยมาสัก 50 เมตร แล้วก็มาอยู่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0894397295 ค่ะ และวันศุกร์เราจะขายอยู่ที่ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้นะคะ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา ตั้งแต่6 โมงนะคะก็ตั้งแล้วก็ถึงประมาณ5 โมงเช้าหรือเที่ยงนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกอบจนะคะ ที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่ต้นนะคะ ท่านชัยศิริสุปรักษ์จินดาค่ะ สนับสนุนมากันจนเราก็อยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ท่านก็มีโครงการให้อยู่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ อบจ.ที่ช่วยสนับสนุนการที่มีรายได้ขอบคุณค่ะ
นอกจากการตัดเย็บกางเกงสเตย์และรวมไปถึงการตัดเย็บชุดนักเรียนอนุบาล คุณป้าลำไยยังสร้างโอกาสสร้างอาชีพให้กับคนในกลุ่ม คือมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องการเย็บผ้า เป็นการสนับสนุนสร้างงานสร้างรายได้ที่มั่นคง เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนไปในตัว ทำให้ชาวบ้านได้รายได้ที่เพิ่มขึ้น และเกิดการรวมกลุ่มของคนในชุมชนอีกด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ